สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผม อันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องท่านผู้ชมนะครับ มาที่ร้าน อะไหล่ มอเตอร์ไซค์นะฮะอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน TM Racing นะครับ Racing นะฮะ ก็ จะมาเปลี่ยนเบาะมอเตอร์ไซค์โดน เมียบอกต้องไปเปลี่ยนออกให้เดี๋ยวนี้ตูดเปียกนี่ขับมาก็ตูดเปียกครับ โอ้ ตูดเปียกเลยผม นี่ฮะเบาะขาด นะครับ แล้วก็ เบาะก็มีแล้วครับ ตัวนี้เอาไป เช็คราคาอยู่ครับว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทุกวันนี้ก็ง่ายๆครับ เปลี่ยนเบาะนี่ก็ แลกกันไปเลยนะครับถอดเปลี่ยนเพลินไปเลยนะ ปกติก็จะมาซื้ออะไรมอไซค์อะไรไงก็จะมาซื้อที่นี่นะครับ ใครที่ ขับมอไซค์เล่นรถมอไซค์แต่งซิ่งนะ ก็มาดูเอานะครับ ราคาอะไรนี่ อยู่ตรงเส้น ศาลาธรรมศพนะครับ ศาลาธรรมศพ ปากซอย13ครับ ปากซอย13เลย นี่ฮะเป็นร้านใหญ่มากๆเลย นะครับ ร้านใหญ่มากๆอะไหล่แต่ง มอไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มีครบ เบ็ดเสร็จเลยที่นี่นะฮะถือโอกาสโปรโมทร้านเขาไปเลยด้วยกัน <laughs> นี่ครับ นี่ก็มอไซค์มา เดี๋ยวเช็คราคาเสร็จปุ๊บผมก็คงต้อง ข้ามไปฝั่งตรงนู้นฮะ ไม่รู้ว่ามีตู้ ATM หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวไปกดตังค์ที่ตู้ ATM นะ เดี๋ยวต้องถามเขาดูก่อนว่ามีตู้ ATM ไหม เดี๋ยวผม จะต้องไปกดตังค์นะครับ ปกติแล้วนี่ถ้า ได้เข้าไปข้างในก็น่าจะสามารถรีวิวได้ แต่ตอนนี้มันเข้าข้างในไม่ได้นะโควิด
610 บาทพี่
610 บาท เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลย ตัวนี้มีตู้ ATM ไหม
ตู้มีครับ
มีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไปกด นะครับ
เปิดเบาะหน่อยครับพี่
นี่ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปิดเบาะไฟหน้าผมก็มาซื้อที่นี่นะครับ ไฟหน้าผมก็มาสั่งที่นี่ ไฟหน้าผม แฟนผมเอาไปชนท้ายรถ ไม่ใช่ชนนะครับ เขาถอยชน ไฟหน้าแตกตอนนั้นก็ มาเปลี่ยนที่นี่นะครับ นี่ เบาะขาดหมดแล้ว นี่ครับ ก็ถือโอกาสรีวิวไปด้วยนะครับ ปกติแล้วเมื่อก่อนเส้นนี้ก็จะมีร้านซ่อมมอไซค์อยู่ 2-3 ร้านติดกันไปนี่ครับ แต่ว่าร้านอยู่ตรงนี้เขา ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ ร้านเนี่ยร้านพี่อะไรนะอยู่ตรงเนี้ย
เขาย้ายไปทางไหนไม่รู้พี่
แต่เห็นมีร้านหนึ่งไปเปิดอยู่ตรงนู้นน่ะ
น่าจะร้านเดียวกันปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเปิดอยู่ตรงนู้นเลย ฝั่งนู้นนะครับ ไกล แต่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านใหญ่เลยครับ อะไหล่แต่งทั่วไป โปรโมทร้านได้นะ
ง่ายครับ
จัดไปเลยนะครับ อะไหล่แต่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนาะ ราคานี่ราคาส่วนมากก็จะเป็นราคาส่ง
ใช่ครับ
แล้วขายปลีกขายส่ง
ใช่ครับ
นะครับ นะ ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะเข้าไปข้างในได้ก็จะรีวิวให้ดูได้ครับ แต่ตอนนี้มัน
ตอนนี้สถานการณ์
สถานการณ์ไม่ดี ความเสี่ยงมันสูง นะครับ เราก็ต้อง รักษาตัวเองไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวผม ก็จะไปกดตังค์มาให้น้องเขาก่อน นะครับ โอ้ได้เบาะใหม่เลยแจ๋วเลย ว้า สุโค่ยสุโค่ยพี่น้อง นี่ไม่ยากครับ บางคนที่ ไม่มี เวลามาที่ร้านเองก็ สามารถโทรสั่งได้นะ
ใช่ครับ
โทรติดต่อโทรสั่งได้ที่เบอร์อะไรรู้บอกเบอร์หน่อย
02ครับ
02
005
005
4566ครับ
4566 ครับ นี่ก็สามารถโทรสั่งได้นะ น้องๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดที่เป็น FC ผมที่สามารถ ติดตามช่องผมได้ทุกวันนี้ก็ใครที่มีมอไซค์นะครับ อยากแต่งอยากอะไรก็สามารถมาดูได้นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะนี่ฮะอย่างพี
ยินดีให้บริการครั่บ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบนะครับ อยากได้แบบไหนแบบเลสซิ่งก็มี แบบวิบากก็มีทุกอย่างนะครับ จัดได้ นะ ถ้าจำได้ว่านี่รู้สึกจะเป็นพี่เลยานะ พี่เลยานี่ชอบแต่งมอเตอร์ไซค์มากเลย ฝากถึงพี่เลยาด้วยนะครับ นี่พี่อะไรถูกๆนะ ถ้าผ่านมาทางบ้านผมนะพี่ พี่แวะมาดูอะไรแต่งมอเตอร์ไซค์ได้เลย คนที่ชอบขับบิ๊กไบค์มีหมดเนาะ
มีหมดครับ
มีหมดเลย นะครับ หรือจะเอามาเปลี่ยนที่ร้านก็ได้นะครับ หรือจะโทรสั่ง ตามเบอร์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสั่งได้นะครับ ไม่แน่นะ ถ้าใครโทรมาจากช่องผม
มีส่วนลดให้
อาจจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนี่ไงครับมีส่วนลดให้นะครับ ใครที่โทรไปจากช่องล็อกกี้อินดี้สายจั่วก็ได้ส่วนลดพิเศษนะครับ พิเศษเท่าไหร่ไม่รู้ก็คุยกันเอาเองนะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวให้น้องๆเขาด้วย เพราะว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับ เดี๋ยวผมเดินข้ามไป กดตังก่อน
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับ ก็จะปีโลตัสเอ็กเพรสนะฮะ เดี๋ยวไปกดตังก่อนพี่น้อง โอเค กดถอนตังเรียบร้อยแล้ว โอ้ สายซิ่งสายซิ่ง ครับ รถดำเล็กครับผม ตัวนี้ตัว130นะ ของอีซู ไปเราข้ามถนนพร้อมรถนี่แหละ ครับ เดี๋ยวตังไปจ่าย อยู่ฝั่งตรงข้ามครับตู้ ATM นะฮะตอนนี้ก็ เอาตังมาให้นะครับโอ้ นี่ สติกเกอร์เต็มท้ายรถเลย สายซิ่งเหมือนกันนะเนี่ยดูฮะ ก็มีทุกอย่างครับมีหลาย ทีมงานเลยนะ นี่เจอกันทักทายกันได้ครับอย่างนี้ นะฮะ นี่พอดีเราไม่ได้ติดสติกเกอร์มานะถ้าติดสติกเกอร์มานี่อาจจะมีของเรา ติดอยู่ท้ายรถเขาก็ได้นะครับ เนี่ย
นามบัตรครับพี่
ครับผม นี่ครับนามบัตรฮะมีสแกน QR code ด้วยนะครับใครที่ อ๋อนี่ก็คือ มีทั้งคนละครึ่งมีเราชนะอะไรใช้ได้หมดนะ ใช้ได้หมดเลยนี่ครับเบอร์โทรติดต่อฮะเบอร์โทรติดต่อ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้าน TM Racing นะครับ ก็ เข้ามา ทักเข้ามาดูนะฮะไม่ว่าจะเป็น Gmail อีเมลก็มีให้ครบเลยนะครับ ใครที่สนใจก็นี่ครับผม อะไหล่แต่งมอไซค์ฮะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ พอดีมันไม่สามารถที่จะไปรีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้นะก็ดูไว้อย่างนี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าผม มาเปลี่ยนเบาะนะครับนี่หมวกกันน็อกนะครับเท่ๆสวยๆมีหมดเลย นะครับของสิงห์นักบิดเรานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมงล้อแม็กยาง นะครับล้ออลูมิเนียมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะครับ ใครสนใจ ก็ลองทักเข้ามาดูครับTM Racing นะครับนี่เบอร์โทรติดต่อ นะครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่น้องนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พา นี่ครับ เจ้า GT มาเปลี่ยนเบาะนะครับเปลี่ยนเบาะเรียบร้อยนี่ ในราคา610 บาทนะครับ
ลดให้พี่
อ๋อขอบคุณครับผม ขอบคุณน้องเขาลดให้ด้วยครับขอบคุณมากครับผม นี่ครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่สนใจอะไรมอไซค์ก็อย่าลืมนะครับทักเข้ามาที่ เบอร์โทรที่ให้ไปนะแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเองนะครับ สำหรับผมก็ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ